หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอซวอ ก็จะกลายเป็นของ rare เหมือนกันนะครับไอซวออยู่ ไอซัวใจคือไอซัวอันนี้นะครับ ความจริงอินเดียจะอ่านว่า J นะครับ J A I เขาอ่านว่า J นี่ ก็จะเป็นของ rare นะ ตัวละครใจก็จะเป็นของ rare เช่นเดียวกัน ซึ่งต้องบอกว่าตัวละครใจเนี่ยเป็นตัวที่ดีนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ถึงความดีของมันนะ ตัวละครใจเนี่ยเมื่อยิงศัตรูล้มไม่ต้องยิงตายนะ ยิงล้มจะเติมกระสุนให้อัตโนมัติ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ magazine นะครับ อ่าบางคนบอกอ้าวดียังไงพีอาร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ magazine ผมก็ต้องมีกระสุน ไม่ใช่ครับ อ่าใจไม่จำเป็นต้องมีกระสุนใน กระเป๋า ถ้าน้องสามารถยิงคน down ได้ สมมติว่าปืนน้องมีสามสิบนัด น้องยิงคน down ภายในสิบสามนัด กระสุนน้องจะกลับมาเต็มสามสิบนัดอีกนะครับ เพราะมันจะ reload กระสุนให้สิบสามนัด ถ้าปืนน้องมีสิบนัด มันจะ reload ให้สี่นัด ยกตัวอย่างไป